ข้างบนคิดว่ามีหนึ่งตี
เป็นไปได้
ทางทฤษฎีพีทาโกรัสซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
หืม
อ้าว
คำนวณสามเหลี่ยมไงใช่ปะ
<laughs> ใช่แหละ
ใช่ปะ
อยากให้มันเดินออกมาอีก
เข้าเนื้อเข้าเนื้อเจ็บเจ็บ
อ่าสี่สี่ตรงนี้โลบ้าโลบ้า
ผมถึงจะพูดว่า Roblox
โลบ้า
<laughs>
เกมเลโก้ นายน่ะก็เป็นได้นะวัยรุ่นเลโก้น่ะ
วะ
ยักคิ้วข้างเดียวได้ไหมไม่ได้นะ
อย่างเงี้ยผมต้องเล่นตัวอื่นบ้างละ
หรือว่าได้อะไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
ผมบังผมบัง
ผมไม่ได้เป็นอิสระ
ผม
ผมจะเป็น collab แรกและสุดท้ายของผมแล้วสินะ
<laughs> ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก
พูดได้ถูกนะ <laughs> พูดได้ถูกนะ
<laughs> ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่อ่า
ลงเนี่ยเหรอ
อะไรอะ ยักษ์คาฟูคนเดียว
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยไม่เอาโดดดิ
เอ้า
เอ้า
<laughs> โดดเองก็ได้วะ
เฮ้ย
ลงป่องแล้วลงป่องเหรอ
ใช่ใช่ลงป่องลงป่อง
ป่องไหนอะสีฟ้าป่ะข้างขวา
ฮะ ตรงนั้นไม่น่าดีนะ ทำไมเราต้องเป็นคนโดดไม่เอาไม่โดด
ได้ครับเดี๋ยวผมพาลงไปสู่
ความเวิ้งว้างอันไกล
ความเวิงว้างนั่น
ถูกต้อง
ยักษ์อะไรน่าสงสารที่สุด ยักษ์อะไรอะ
ยักษ์เขาแล้วละเขาไม่ยักษ์เรา
ยักเขาแล้วละเขาไม่ยักเรา
โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นตัวเองอะเอาความจริงตัวเองมาพูด
อ้าว อ้าว
ไม่น่าเลย
เห็นไหม
เราค่อยๆเดินเข้าไปลอก
เฮ้ยมันยิงเฮ้ยมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะไม่เอานะ
มันยิงมันยิง ต่อสู้กับมัน
อยู่ข้างบนหัวผมเลย ใจเย็น อย่าเพิ่งรีบตายนะครับกำลังขึ้นไป
ล้มหนึ่ง
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบตายนะทุกคนผมกำลังฟาร์มอยู่
สวยครับ
ล้มสอง
เออเออช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะตายแล้วอีกตัวหนึ่ง เออหมดตี้
รู้รู้เปล่าเมื่อกี้ผมยิงแบบเราเว้นไว้นัดหนึ่งอะเผื่อให้คุณเก็บแต่คุณล้มต่อหน้าผมเลย
ไม่ได้เมื่อกี้กระสุนผมหมดทั้งสองปืนเลย
คุณหายไป
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
เออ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  อันนี้คือน้องเราจริงๆใช่ไหมไม่น่าใช่อ่ะ
ว่าแต่เราจะออกจากวงทำไม
ออกจากวงไปตามหารักแท้
เจอแต่รักแร้ดิ
โอ้
หลอกอ่านกับบุ๊กตัวเอง
รู้สึกเศร้าและรู้สึกเครียดในเวลาเดียวกัน
รู้สึกสิ้นหวังครับ
อะไรอะเรียกคาฟูไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหมสวัสดีครับที่รัก
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีครับที่รัก